สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel Promotion Ford by เก่งกี้ค่ะ เก่งกี้เป็นที่ปรึกษาการขายค่ะ ประจำอยู่ Ford พระประแดงนะคะ ในเครือบริษัท Auto Gallery ค่ะ และสำหรับวันนี้ค่ะมาพบกับเก่งกี้นะคะ ก็พามาพบอีกหนึ่งรูปแบบการตกแต่งค่ะ ในรถรุ่น Next Gen Ranger นะคะ Wildtrak วันนี้พามาเป็นตัวท็อปสุดเลย ขับ สี่ ค่ะ Bi-Turbo และมาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดนั่นเองสำหรับรุ่นนี้ค่ะเป็นเครื่องยนต์นะคะดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตรค่ะ ให้กำลังแรงม้าสูงสุดนะคะ สองร้อยสิบ แรงม้า และแรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตร ราคาจะจำหน่ายรุ่นนี้ค่ะ สุทธิรวมสีพิเศษแล้วนะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งล้านค่ะ สามแสนสองหมื่นสี่พัน บาทนั่นเอง เดี๋ยวเก่งกี้พามาชมนะคะ รอบคันในวันนี้ค่ะ ว่าลูกค้าเลือกแต่งอุปกรณ์อะไรเพิ่มเติมไปบ้างค่ะ เริ่มจากด้านหน้าเลยสำหรับชุดแต่งวันนี้ค่ะ บอกก่อนเลยชุดแต่งวันนี้ที่ลูกค้าเลือกใส่นะคะ เป็นชุดแต่ง HAWK นั่นเองนะคะ แต่เลือกใส่ตัวกระจังหน้าค่ะ เป็นกระจังหน้าทรง Raptor นะคะ มาพร้อมกับตัวอักษร F O R D ค่ะ สีตัวอักษรสามารถเลือกเพิ่มเติมได้ แต่วันนี้คุมโทนสวยๆไปเลยค่ะ รถสีส้มกระจังหน้าสีดำนะคะ แล้วก็มีไฟ แอล อี ดี ค่ะ สาม จุดนะคะ ที่กระจังหน้าให้แบบนี้เลย ในส่วนของตัวรังผึ้งค่ะ สามารถระบายความร้อนนะคะ จากห้องเครื่องได้เป็นอย่างดี พร้อมกับตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดค่ะ มีกล้องนะคะ สามร้อยหกสิบ องศานั่นเอง ตัวนี้เปลี่ยนกระจังหน้าแล้ว แต่ตัวกล้อง สามร้อยหกสิบ องศายังคงใช้งานได้ปกตินะคะ และอีกหนึ่งชิ้นงานค่ะ วันนี้ที่บอกไปต้นคลิปนะคะสำหรับตัวชุดแต่ง HAWK ค่ะ วันนี้ชุดแต่ง HAWK นะคะ ก็จะมีตัวกันชนหน้าค่ะ กันชนหน้านะคะ เราก็ทำสีนะคะ ชายกันชนเป็นสีดำนั่นเองค่ะ เดิมๆแล้วชุดแต่ง HAWK ชายกันชนเขาเป็นสีเงินนะคะ แต่วันนี้อยากเท่อยากดุก็จัดไปเลยค่ะ ทำสีนะคะเป็นสีดำนั่นเอง รวมถึงวันนี้ไฟหน้าค่ะ ตัวท็อปสุดนะคะ ไฟหน้าของเขาก็จะเป็นเอกลักษณ์นะคะ โดดเด่นมีความพิเศษค่ะ ไฟหน้าเขานะคะ เป็น Matrix แอล อี ดี ค่ะ มาพร้อมกับระบบปรับมุมลำแสงอัตโนมัติค่ะ และมาพร้อมกับระบบป้องกันไฟแยงตา มีระบบเปิดปิดนะคะ ไฟอัตโนมัติให้รวมถึงระบบ Auto High Beam เปิดปิดไฟสูงอัจฉริยะมาให้ มีไฟนะคะ Daytime Running Light นะคะ ตัว C แสงสีขาวมาให้จากโรงงาน เสริมความโดดเด่นเข้าไปอีกค่ะ ให้กับไฟหน้าด้วยการใส่ตัวชิ้นงานครอบไฟหน้านั่นเองค่ะ ไฟตัดหมอกนะคะก็เป็น แอล อี ดี นะคะจากโรงงานสำหรับรุ่นนี้ค่ะ ระบบด้านหน้านะคะ ก็จะมีตัวระบบเตือนการชนด้านหน้าค่ะ แล้วก็ระบบนะคะเบรกอัตโนมัติค่ะ พร้อมระบบตรวจจับคนเดินนั่นเอง มาต่ออีกหนึ่งชิ้นงานค่ะที่มาพร้อมกับตัวชุดแต่ง HAWK นะคะนั่นก็คือตัวคิ้วล้อตัวนี้ค่ะ ซุ้มล้อตีโป่งแบบนี้นะคะสีดำด้านนะคะ สวยๆแบบนี้เลยไม่มีการเจาะตัวรถแต่อย่างใดนะคะ สวยแบบนี้เลย รวมถึงวันนี้ค่ะ เลือกเปลี่ยนล้อเลย ล้อสวยๆแบบนี้ค่ะ มีขนาดรอบวงที่ สิบแปด นิ้วนะคะ แม็กลูกค้าเลือกเป็นแม็กมาเวลนะคะ เป็นสีดำแบบนี้เลย รวมถึงวันนี้จับคู่กับยางค่ะ เป็นยาง Hankook นั่นเอง ซีรีส์ยางวันนี้จะอยู่ที่ สองหกห้า หกสิบห้า อาร์ สิบแปด ค่ะสำหรับช่วงล่างค่ะ รุ่นนี้นะคะ เป็นโช้ค monotube ค่ะ และมาพร้อมกับระบบดิสเบรกนะ ทั้ง สี่ ล้อเลยแก้มข้างค่ะ ตัดด้วยสีเทากาไฟค่ะ มีครีบระบายความร้อนให้ ในส่วนของกระจกมองข้างค่ะ ก็เป็นสีเทากาไฟนั่นเอง มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าง ไฟส่องสว่างข้างตัวรถสีขาวมีมาให้กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา มี blind spot แจ้งที่กระจกมองข้างให้นะคะ เวลามีรถวิ่งมาด้านข้างนั่นเองสำหรับด้านบนค่ะ ราวหลังคารุ่น Wildtrak ค่ะ มีมาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ ตัวนี้สีเงินแบบนี้เลย กันศาสตร์ค่ะ เลือกติดเป็นกันศาสตร์นะคะ เอ่อ ตรงรุ่นนะ สี่ชิ้นสวยๆแบบนี้เลย สำหรับความเข้มของฟิล์ม สามารถเลือกเพิ่มเติมได้นะคะ ว่าต้องการความเข้มกี่เปอร์เซ็นต์เบ้ารองมือเปิดค่ะ สวยงามแล้วยังป้องกันรอยขีดข่วนรอยนิ้วมือได้เป็นอย่างดีเลย ตัวชิ้นงานเป็นสีดำ มีความโดดเด่นด้วยตัวอักษรคำว่า Ranger สีแดงนะคะ มือเปิดค่ะ เป็นสีเดียวกับตัวรถ ตัวมือเปิดตัวนี้ค่ะ เขามีระบบ Smart Keyless ด้วยนะ เงื่อนไขง่ายๆเลยค่ะ มีกุญแจอยู่ที่ตัวสามารถล็อกรถและปลดล็อกรถได้อย่างง่ายดายเลยนะคะ เพียงแค่สัมผัสที่ตัวมือเปิดนั่นเองสติกเกอร์สวยๆค่ะ แบบนี้เลย พี่ๆท่านใดถ้าชอบนะคะ ก็สามารถส่งรูปและคลิปรถคันนี้ให้ได้เลยนะคะสำหรับตัวสติกเกอร์ และสามารถเลือกออกแบบดีไซน์ได้ด้วยนะคะ ไปต่อที่ท้ายกระบะกันบ้างดีกว่าค่ะ ท้ายกระบะก็มีตัวครอบนะ ฝาถังน้ำมันสีดำด้านค่ะ และเอกลักษณ์สำหรับรถรุ่นนี้นั่นก็คือ sport bar สองชั้นค่ะ sport bar ด้านบนเป็นสีเทากาไฟค่ะ และด้านข้างเป็นสีเงินแบบนี้เลย สีเดียวกับราวหลังคาเลย สติกเกอร์สวยๆนะที่ด้านข้างท้ายกระบะมีมาให้ เอ้ย ตัวนี้ลูกค้าเลือกออกแบบเองนะคะ บันไดค่ะ เหยียบขึ้นท้ายกระบะอำนวยความสะดวกนะคะ ตัวนี้แล้วก็เพื่อความปลอดภัยในการขึ้นท้ายกระบะเวลามีของบรรทุกเยอะๆนะคะ ก็สามารถเหยียบบันไดตัวนี้ขึ้นท้ายกระบะได้เลย เสริมความโดดเด่นค่ะ ให้กับไฟท้ายที่เป็น แอล อี ดี นะคะ ก็ใส่ครอบไฟท้ายเข้าไปค่ะ ตัวชิ้นงานครอบไฟท้ายเป็นสีดำด้านนั่นเอง มาต่อที่ฝาท้ายกันบ้างค่ะสำหรับฝาท้ายนะคะ รุ่นนี้ค่ะบอกเลยว่าเป็นแบบ Easy Lift นะคะเขาก็จะมีเหล็กนะคะ Torsion Bar ผ่อนแรงให้นะคะทำให้ฝาท้ายค่ะมีน้ำหนักที่เบานะคะ และมาพร้อมกับตัวกระบะ liner นะคะ แบบลอนเรียบนั่นเองนะคะ นั่งไม่เจ็บก้นเลย มีช่องต่อไฟค่ะ สองร้อยสามสิบ โวลต์และ สิบสอง โวลต์ให้ด้วยนะคะ อ่า คุณพี่ผู้หญิงก็สามารถเปิดได้ง่ายๆเลย นะคะ ตัวนี้ไม่หนักค่ะ เปิดปิดง่ายเลย แล้วก็ความโดดเด่นค่ะสำหรับวันนี้ติดสติกเกอร์ค่ะที่ร่องนะคำว่า Ranger สติกเกอร์ที่เลือกก็เลือกเป็นสีดำนั่นเองค่ะ โลโก้ Ford ขนาดใหญ่มีกล้องถอยหลังฝั่งใต้โลโก้ค่ะ ไฟเบรกดวงที่สามค่ะ กันชนท้ายค่ะ ชายกันชนสีเทากาไฟนั่นเองค่ะ และมีตัว เตือนกันชนนะคะ ตัวเซ็นเซอร์ถอยหลังให้ สี่ จุดนั่นเองค่ะ ถ้าพี่ๆท่านใดค่ะ บอกก่อนเลยชอบรูปแบบการตกแต่งนะคะ ในวันนี้สามารถส่งรูปค่ะ และคลิปนี้ให้เก่งกี้ได้เลย หรือถ้ามีรูปแบบการตกแต่งนะคะ ที่ดูอยู่แล้วสามารถส่งให้ได้เช่นกันตามช่องทางที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ และสามารถค่ะเข้าไปรับชมนะคะ รูปแบบการตกแต่งเพิ่มเติมของ Next Gen Ranger ได้ที่ YouTube Channel ค่ะ โปรโมชั่น Ford by เก่งกี้นะคะ และทางเพจ Facebook เข้าไปรับชมแล้วค่ะ ฝากพี่ๆนะคะ ช่วยกดไลค์ค่ะ และกดแชร์กดติดตามเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้เก่งกี้ทำในคลิปถัดๆไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย